จุดที่เราจะเอาแบตเตอรี่ออกนะครับอยู่ทางขวามือนะฮะตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับจะต้องบิดตัวนี้ออกก่อน นะครับแล้วก็ยกมันออกมานะครับแบตเตอรี่จะฝังอยู่ทางด้านใน เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ วิธีการถอดนะครับบิด บิดนะบิดบิดแล้วดึงออก นะครับ แล้วดึงออก นะครับแบบนี้ นะครับดึงออกแบบนี้ เราก็จะเจอแบตเตอรี่ นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับในการขันตัวคาดแบตเตอรี่นะครับหรือตัวล็อกนะครับ ก็คือจะมีเบอร์ ตัวขันนะครับที่ขันนะครับหกเหลี่ยมเบอร์สิบ นะครับแล้วก็อ่า แล้วแต่นะครับจะขันทางไหนนะครับผมก็ใช้ไขควงขัน ครับเนี่ยตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ตัวที่สองนะครับ พยายามจับไว้นะครับพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้นะครับอย่าพยายามอย่าให้มันไปโดนโค่นหรือโดนอะไรเพราะบางทีเราเผลออย่างเงี้ยนะครับโดนพวกแจ็คแจ็คพอตเลย นะครับตัวที่สองนะครับเสร็จละ นะครับ ได้แล้วนะครับออกมาแล้วนะครับตัวคัด โอเค โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาขันขั้วลบกัน ก็คือใช้ตัวตัวเดิมเลยนะครับเบอร์สิบ อืมโอเค อ่ะเรียบร้อย นะครับ ก็ นะครับก็ ลองไว้นะครับ ใส่ไว้ให้เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นขั้วขั้วบวกนะครับก็ใช้ ตัวเบอร์สิบเหมือนเดิมนะครับ ในการเอาเขาขันออกจากขั้ว อ่าโอเค โอเคครับพอขยับได้แล้วก็ ค่อยเลื่อนออก นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้ว ขั้วบวก นะครับ ก็เสร็จ นะครับ เรียบร้อยละนะตอนนี้ขั้วบวกก็ถูกถอดออกแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ นะครับต่อไปเป็นการถอดสาย ระบายน้ำกรดนะครับออกจากแบตเตอรี่ นะครับนะสายตัวนี้จะ ลงไปที่ด้านล่างนะครับ ของอ่าด้านล่างใต้รถนะครับเวลาแบบ น้ำมันน้ำน้ำกรดมันกระเฉาะอย่างเงี้ยนะฮะมันจะไหลลงไปด้านล่างนะครับ นะฉะนั้นต้องถอดออกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงสายขาดนะครับ โอเคครับ วิธีการถอดนะครับตัวสายยางตัวนี้นะครับ ก็ เอามือบีบนะครับ บีบที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลูดออก นะครับก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้คือขั้นตอนการถอด นะครับเดี๋ยวเราไปถอดตัวต่อไปครับ นะครับตัวถัดไปก็คือจะเป็น ตัวกด แบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะใช้เป็น เบอร์สิบสามนะครับในการขันออกนะครับโอเค นะครับนี่ฮะ นะครับตัวกดเบรกนะครับแล้วก็เอามันออกมานะครับ โอเค ครับแบตลูกเดิมเนี่ยนะครับของผมเป็นอ่าเดิมนะ น่าจะติดรถมาเลยนะครับเป็น เก้าสิบแอมป์ นะครับเก้าสิบแอมป์ นะลูกใหม่ของผมนะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นร้อยแอมป์นะครับเปลี่ยนเป็นร้อยแอมป์ นะครับอ่าโอเค นะครับแต่ว่าค่ากำลังสตาร์ทตัวนี้จะสูงกว่า นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเอาลูกใหม่ไปใส่กัน นะครับ โอเคนะครับ
มีเท่าไหร่นี่ เอ๊ะนี่มาอีกแล้ว แทงนี้อ้วน
แม่อยากไปหาว่าเจ๋งอ่ะ อยากไปหา
เสียงดัง อะไรมันนั่งบนรถเนี่ย
โอเคครับนะครับ ก็ประกอบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบกลับให้เรียบร้อยนะครับ ติดตัวล็อก นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ นะเดี๋ยวปิดฝานะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำการ อ่าเดี๋ยวเราจะต้อง อ่า ทำโปรแกรมด้วยนะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่า register แบตเตอรี่หรือลงทะเบียนแบตลูกใหม่นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเองเนี่ยความ กระแสของเราเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็คือ อ่า จาก เก้าสิบ แอมป์นะครับเป็น หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ แล้วก็ ต้องทำให้ตัว ระบบรถเนี่ยนะครับเขารู้ว่ามีแบต นะครับหนึ่งร้อย แอมป์เข้ามานะครับนะอันนี้ก็คือส่วนที่เราจะต้องทำเพิ่ม นะโอเคนะครับ